และเพื่อเป็นการแก้ปัญหาขาดแคลนโลหิตสำรองนะคะหน่วยทหารในหลายพื้นที่ค่ะจึงได้พากำลังพลไปบริจาคโลหิตนะคะเพื่อเติมเลือดในคลังเอาไว้นะคะจะเอาไว้ใช้ช่วยเหลือประชาชน ที่กองร้อยสารวัตรทหารค่ายศรีพัชรินทร์ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นพลตรีคณธัช ชนะกาญจน์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 พร้อมด้วยกำลังพลในสังกัดมณฑลทหารบกที่ 23 และครอบครัวร่วมการบริจาคโลหิตให้กับศูนย์คลังเลือดกลางโรงพยาบาลขอนแก่นเนื่องจากการแพร่ระบาดของ Covid-19 ทำให้การบริจาคโลหิตของประชาชนลดน้อยลงไปปริมาณโลหิตสำรองในคลังเลือดกลางก็เหลือน้อยกระทบกับการรักษาพยาบาลนะคะโดยเฉพาะกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินที่มีผลต่อชีวิตของพี่น้องประชาชนมณฑลทหารบกที่ 23 จึงจัดทำแผนการบริจาคโลหิตของกำลังพลตามวงรอบการบริจาคโลหิตและกรณีที่ประชาชนต้องการโลหิตในกรณีฉุกเฉินอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนที่ภาค